เจอคำว่าลิตรกับมิลลิลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพันมิลลิลิตร มิลลิลิตรมล ลิตรครึ่งครึ่งนึงเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งลิตรครึ่งแสดงว่าถ้าเป็นมิลลิลิตรก็เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร ครึ่งหนึ่งลิตรครึ่ง ก็คือหนึ่งลิตรบวกอีกครึ่งหนึ่ง หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรเท่าไหร่แล้วห้าร้อยเนี่ย หนึ่งลิตรก็คือหนึ่งพันมิลลิลิตร หนึ่งลิตรครึ่งครึ่งนี่ก็คือห้าร้อย ห้าร้อยมล อะไร หนึ่งลิตรก็คือหนึ่งพันไงหนึ่งพันไง ถ้าจะแปลงเป็นมิลลิลิตรตอนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งลิตรครึ่งก็คือเท่าไหร่ ไม่ใช่ หนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งลิตรครึ่งก็คือหนึ่งลิตรบวกกับอีกครึ่งลิตร ก็เป็นหนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร อ่าเนี่ยเนี่ย เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ จะทำให้เป็นมิลลิลิตรเหมือนกันหมดเลยไหมเนี่ย ก็ได้นะ ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ยสามลิตรกับแปดร้อยมิลลิลิตรเป็นเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยมิลลิลิตรเอาทำให้เป็นมิลลิลิตรเหมือนกันก็ได้ มลตรงนี้มีแล้วหกพันนะ หกพันห้าร้อยมล แล้วก็รู้หมดแล้วถังหนึ่งถังสองถังสาม นี่มันถังที่เท่าไหร่อ่ะ มันมันไม่เขียนบอกเลขสองนะ ก็คือ น้ำมันเต็มถังมาสามถังหนึ่งสองก็ต้องสั่งสอนอยู่แล้วนะตรงนี้สอง จากข้อมูลถังที่หนึ่งรวมกับถังที่สองน้อยกว่าหรือมากกว่าถังที่สาม เอาถังที่หนึ่งกับสองบวกกัน บวกก่อนถังหนึ่งคือหนึ่งพันห้าร้อย บวกกับสามพัน แปดร้อยบวกกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันนะรวมกับนะ ศูนย์ศูนย์ ห้าบวกแปด เป็นเท่าไหร่ สิบสามนะ สามสิบสามทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ สามสี่เป็นห้าเป็นห้าพันสามร้อย ดูนะดูคนทำนะ ห้าพันสามร้อยใช้ว่าบวกกันเป็นห้าพันสามร้อย ถามว่า มันมากกว่าหรือน้อยกว่าถังที่สาม มันน้อยกว่าตอบของอันนี้ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ เอาอะไรตั้งเอาอะไรทำอะไรกัน ลบกันเอาอะไรตั้ง ตั้งลบด้วย ห้าพันสามร้อยเรียบร้อยครับศูนย์ศูนย์ สอง ลบ หนึ่ง ก็ น้อยกว่ากันอยู่หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ตอบอะไร ร้อยหนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตรก็แตกเป็นหนึ่งพัน ก็บวกไปสองร้อย มอลอ แต่หนึ่งพันเนี่ยมันคือ หนึ่งลิตรถูกไหม มันก็คือหนึ่งลิตรสองร้อยมิลลิลิตรตอบข้อสาม นะตอบข้อสามนะนี่คือวิธีคิด ได้ไหมเนี่ย ได้ก็ดีใจด้วย เราพักตรงนี้ก่อนว่าเธอเนี่ยมึนแล้ว แล้วมาไล่ดูข้อนี้ได้สักข้อหนึ่ง อันนี้คือข้อสิบสาม ดูข้อไหนที่จะมองและตอบเลยมีไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะแทรกมันเรื่อยนะ แทรกคือข้อที่มันไม่ต้องใช้ความคิดอ่ะมีไหมหรือว่าจะมีไหม เมื่อกี้นี่ถังใช่ไหมนี่อันนี้เป็นนี้ ไม่เป็นข้อนี้อยู่นี่หว่า แทรกผิดลูก เนี่ยความคิดไหมเนี่ย สิบสี่เอาไว้ก่อนความคิด นาฬิกา มองแล้วตอบได้ไหมเนี่ย มองจะตอบได้ไหมข้อนี้ อันนี้กี่โมงเนี่ย
หกโมง
หกโมงสิบนาทีถูกต้อง เมื่อตื่นนอนแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวใช้เวลา ยี่สิบห้านาที อันนี้คือตอนครูใจตื่นนอนนะตื่นนอนตอนนี้ มันตอนตื่นปุ๊บเขาไปอาบน้ำแต่งตัวใช้เวลายี่สิบห้านาทีพอตอนนี้ตื่น บวกไปยี่สิบห้านาทีก็คือไปอาบน้ำ แล้วไปรับประทานอาหารอีกสามสิบนาที หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเดินทางไปโรงเรียนสี่ห้านาที อันเนี้ยกูถามว่าไปถึงเรียนกี่นาทีเป็นเวลาหน้าปัดเท่าไหร่ เออเนี่ยแอบไม่ดีอย่างนี้นะ ถ้าเธอก็รู้ไหมว่าไม่ควรกินน่ะ อดไม่ได้เลยเนี่ยฮะ อย่างนี้เธอไม่สนใจเลยวันเนี้ย ฮะ เออข้อนี้ข้อนี้นี่ข้อ สิบสามข้อสิบห้าถึงสิบห้า ข้อนี้มันจะทำได้สองแบบก็คือจะบวกเอามาบวกกับเวลาทั้งหมดก็ได้หรือไม่ค่อยๆบวกไปทีละอันก็ได้ นับไปทีละช่อง เออนับไปค่อยๆนับไปแล้วคุณคุณนับให้นะทีนี้เราตอนนี้มันตื่น ถ้าจะไปแต่งตัวเสร็จแต่งตัวใช้เวลายี่สิบห้านาทีก็นับไปยี่สิบห้านาทีห้า หก ห้าหก เจ็ด อันนี้คือ ใช้เวลาเท่าไหร่ แต่งตัวตรงนี้ก็เป็นหกโมงเท่าไหร่ หกโมงสามสิบห้า สามสิบห้านาทีแล้วทีนี้ หกโมงสามสิบห้านะ เราก็ใช้เวลา รับประทานอาหารอีกสามสิบนาทีก็นับต่อไปอีกสามสิบนาที หนึ่งทดนับอีกห้าอีกสามสิบนาทีนะนับเท่าไหร่ ห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ วันนี้ใจเย็นใจเย็นมาอยู่ตรงเนี้ยหน้าปัดเป็นเท่าไหร่เนี่ย จากหกโมงมันเกินสิบสองนะเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ จากหกโมง นับไปสามสิบนาทีเป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ด หกเป็นเท่าไหร่เป็นกี่โมง เจ็ดโมงห้านาที ตรงนี้เจ็ดโมงห้านาทีแล้ว บวกไปเป็นอีกสี่ห้านาที อย่าเขียน ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบสิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบ สิบห้า สิ้นสุดตรงนี้ มันยังไม่เกินหนึ่งรอบนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือเจ็ดโมงเท่านั้น เจ็ดโมงสี่สิบห้าตรงนี้สี่สิบสี่สิบห้าอะไร เท่าไหร่ เออเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดโมงห้าสิบ ตรงไหนเป็นเจ็ดโมงห้าสิบ ถึงโรงเรียน ตรงนี้มันหกโมงห้าสิบนะนี่นะ ตรงนี้มันเจ็ดโมงห้าสิบต้องตอบข้อสี่อ่า ถูกไหม ถ้าใช้วิธีของนี้นี่ก็ทำได้นะนับอย่างนี้ก็ได้นะนับต่อนะ ได้ไหมถูกไหมเออแบบถูกโอเค อันนี้ข้ามไปก่อนนะ นะ ข้อสิบห้า อันนี้เป็นข้อสิบห้าข้ามไปก่อน เดี๋ยวกูจะหาข้อที่มองแล้วตอบง่ายๆสักข้อนึง เดี๋ยวให้เธอไปรอกินข้าวในห้องนะ กูจะปล่อยก่อนนะ ไม่ได้ห้ามเล่นเพราะห้องอื่นเขายังเรียนอยู่ เดี๋ยวกูมองก่อนว่าข้อไหนยังมองแล้วตอบเลย อย่าเพิ่งลุกดิ รีบไปไหนอ่ะ ถามตัวเองนะว่าตัวได้ประโยชน์ไหมปิ่นในวันนี้ พักพักนั้น พักอะไร บอกพักอะไรวะ ได้ได้ได้ ตอนนี้เหลืออีกสามนาทีจะห้าโมงเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะ วันนี้มองแล้วตอบได้ไหมถึงได้วะยากวะ แบบพับ อ๋อแบบพับใช่ไหม แบงค์ประดิษฐ์ป้ายตั้งชื่อ ป้ายชื่อตั้งโต๊ะเป็นรูปนี้เป็นรูปกล่องแบบนี้ เฮ้ยได้ที่ไหนแล้ว แบงค์จะตัดกระดาษตามข้อใด จึงจะประกอบเป็นป้ายชื่อ โดย ปิดหัวท้ายของป้ายชื่อทั้งสองให้สนิทพอดีไม่เหลือเศษกระดาษ ปิดไม่เหลือเศษกระดาษ อ่า ไอ้รูปแบบนี้คือเป็นรูปแท่งที่เป็นสามเหลี่ยมอะมองเห็นไหม ตอบข้อไหน สองอัน แต่ด้านข้างนี้ไงเล่า ตอบข้อไหน
เลื่อนขึ้น
เลื่อนอะไร
ข้อสี่
ตอบข้อไหน มีตอบข้อไหน เดินดูภาพนี้ดีๆนะ ดูภาพนี้ดีๆนะ ทำอะไรตัว มิกมิกดูมิกดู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 ก่อน ด้านจะเป็นมีกี่ด้าน ด้านเป็นเป็นเหลี่ยมในกี่ด้าน ด้านด้านด้านข้างตรงนี้ด้วยด้านด้านฝั่งนี้ด้วยและด้านท้ายด้วยเนี่ยด้านด้านตรงตูดมันใช่ไหม มีสามป่ะ มี เออเดี๋ยวข้อไหน เออตอบข้อสี่ นึกภาพออกไหมเนี่ย มันจะเป็นกล่องแบบนี้ยาวๆอย่างนี้ เออ นึกภาพอยู่เนี่ย เออมันคือหัวท้ายหัวท้ายก็คือ ความถูกหนึ่งกับสองแล้วก็ หนึ่งสองสามสาม นะครับมีสามตอบข้อสี่นี่มองตอบได้เลยข้อสิบแปดนะ แปดกับสี่โอเคพอก่อน ไม่มีครับ